ใช้แค่นี้ครับ แค่สองช้อนโต๊ะรับรองได้ผลแน่นอนครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะเอา สูตรระเบิดรากระเบิดต้น และก็ระเบิดยอดมาฝากนะครับ สูตรนี้ผมใช้มา สามปีแล้ว กับต้นโกโก้ที่ปลูกแซมในสวนปาล์ม อ่ะเรามาคุยถึงส่วนประกอบนะครับส่วนประกอบที่เราจะต้องใช้ก็คือ หนึ่งนะครับ ผงชูรสนะครับ ผงชูรส นะครับ สองกะปิอย่างดี เน้นว่ากะปิอย่างดีนะครับ สามเครื่องดื่มบำรุงกำลังชูกำลังนะครับที่เราใช้กัน ก็แล้วแต่ยี่ห้อไหนก็ได้หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ สี่ ภาชนะ ภาชนะที่เราจะใช้บรรจุ เพื่อส่วนผสมนี้ จะเป็น ภาชนะที่ปากค่อนข้างที่จะกว้างหน่อยนะครับ อ่ะต่อไปครับเป็นการผสม สูตรระเบิด รากระเบิดต้นระเบิดยอดนะครับ ก็ยัง เราก็มาเริ่มเลยนะครับเริ่มเริ่มกันเลยนะครับ ครับอ่ะครั้งแรกนะครับผม พอดีผมใช้ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ ใช้ในการ ฉีดพืชในสวนในในสวนค่อนข้างเยอะหน่อยผมเลยผสม สามชุดผมผสมสามชุดนะครับ เหมือนกันครับคนที่จะใช้ผสมชุดเดียวก็ เหมือนกันครับ นะครับหนึ่งช้อนนะครับผงชูรสนะครับผงชูรส ตักพูนๆเลยนะครับ สองช้อนครับ สามช้อนครับ เอาละครับตอนนี้ กล้วยผมเป็นแบบ ประยุกต์ใช้ อ่ะพอดีมันมี ผงชูรสติดอยู่ ก็ ใช้ เครื่องดื่มบำรุงกำลัง นะครับ ผมใช้สามขวด หนึ่งครับหนึ่งผ่านไป สองครับ เครื่องดื่มบำรุงกำลังเนี่ย เครื่องดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังเนี่ย นะครับ ใช้ ของอะไรก็ได้ นะครับเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังขนาด ห้าสิบมิลลิลิตรไอ้ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ก็คือหนึ่งขวดนี่แหละครับ ครับ โอเคเราใส่ไปแล้วสองรายการละ ทีนี้อ่า ก็คือกะปิ นะเน้นว่าอย่างดีหน่อยนะครับ ออกมาเลย นะครับกะปิ กะว่า พูนๆนะครับพูนๆไม่ต้องไปไปไป ไปตะหนีมันนะครับเอาขนาดนี้แบบนี้ ผมก็ต้องใช้มือแล้วครับ หนึ่งช้อนนะครับ คร่าวๆนะครับคร่าวๆไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องเอาไปถึงชั่งน้ำหนักหรืออะไรนะครับเอาคร่าวๆ สองช้อน อัตราส่วนก็คือหนึ่งขวด กะปิหนึ่งช้อนผงชูรสหนึ่งช้อนนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ ผมกะเอาด้วยสายตา ก็ ที่ผมบอกว่าให้เอาภาชนะที่ปากค่อนข้างจะกว้างหน่อยก็คือการตักกะปินี่ครับ เซกครับเขย่าครับ นี่ครับเขย่าเขย่าแล้ว แต่ก็เขย่ามากกว่านี้หน่อยนะครับอุ้ย ผมเอาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับดู นะครับมันจะเป็นน้ำแบบนี้ ยังไม่ได้นะครับยังยังยังไม่ ยังไม่ละเอียดพอยังไม่แตกยังไม่ผสมกันดีพอ ถังที่ใช้ฉีดเป็นถังขนาดสิบห้าลิตรนะครับ นี่คือภาชนะที่เราผสมแล้วนะครับ เราก็จะใส่ไปครั้ง สิบห้าลิตรนะครับสิบห้าลิตรเนี่ยผมจะใช้ ครั้งละสองช้อนโต๊ะ นะครับ นี่ช้อนที่หนึ่งนะครับ ช้อนที่สองครับ ใช้แค่นี้ครับ ใช้แค่นี้ครับ ใช้เพียงแค่สองช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำ ในถัง สิบห้าลิตร รับรองได้ผลแน่นอนครับ